ครับผมทับมาแต่ความมาทัวร์นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ มาติดตามสถานการณ์ น้ำท่วมที่ทับมานะครับ ครับสำหรับตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าวัดทับมานะครับ ครับเมื่อเช้าส่วนนี้นะฮะก็เป็นส่วนที่ โดนน้ำท่วมเยอะสุดเลยนะฮะ อันนี้นะฮะที่ให้เห็นตรงนี้นะฮะก็เป็นบริเวณวัดทับมานะครับ ครับนี่นะฮะก็ จะสังเกตเห็นน้ำ เริ่ม ทยอยไหลออกมานะฮะก็ ส่วนนี้จะออกจะมาจากวัดนะครับ ที่เห็นนี่นะฮะก็ ไหลออกมาจากในวัดนะฮะเพราะว่าข้างหลังวัดนี่เป็นคลองนะครับ ครับก็บนผิวถนนนี่นะฮะก็จะเหลือแค่ ครึ่งเลนแค่นี้เองนะฮะ อีกครึ่งเลนนี้ก็ สำหรับจุดนี้นะฮะก็จะโดนน้ำท่วมไปนะครับ ครับนี่นะครับที่เห็นนี่นะฮะก็ ตรงนี้สถานการณ์ตอนนี้นะฮะสำหรับ บรรยากาศน้ำท่วมที่หน้าวัดทับมาตรงนี้นะครับ ครับถ้าเลยไปนิดตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นคลองใหญ่นะฮะ ก็วันนี้ทั้งวันนะฮะก็ฝน เริ่มทิ้งช่วงนะครับ ถ้าที่เห็นนี่นะฮะ ก็น้ำยังค่อนข้างจะแรงอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็ที่ผมลุยน้ำมาตรงนี้ก็ถึงหัวเข่านะครับ ครับนี่นะครับผมทับมาแต่คอบบอลทัวร์นะฮะตอนนี้ผมอยู่ มาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ บริเวณหน้าวัดทับมานะครับ ครับก็จะเห็นจุดนี้นะฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ เจอน้ำท่วมแบบ ท่วมหนักเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้จะท่วมจริงๆจะท่วมทุกปีเลยนะฮะ ครับก็โอเคนะครับ